รองโฆษกรัฐบาลยืนยันนะครับว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานไม่นิ่งดูดายความกังวลใจของท่านนายกรัฐมนตรีเรื่องของค่าไฟพร้อมพิจารณาให้เหมาะสมไม่เป็นภาระของประชาชนครับ นางรัตเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรีรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับมีการกล่าวถึงกรณีที่คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพเขาได้ประกาศค่าไฟงวดใหม่ ชาวบ้านชาวช่องเห็นก็ตกใจกันหมดท่านผู้ชมครับสี่บาทหกสิบแปดสตางค์เริ่มมกราคมถึงเมษายนปีหน้าคุณรัตเกล้าบอกว่าประชาชนอย่าเพิ่งกังวลเรื่องนี้นะครับเพราะนี่เป็นเพียงแค่ข้อเสนอของทางกกพเขายังไม่ได้ผ่านการพิจารณาจากท่านรองนายกพีรพันธ์ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานด้วยซึ่งในส่วนของคุณรัตเกล้าเองบอกว่ามั่นใจว่าการพิจารณานั้นจะเป็นไปอย่างเหมาะสมครับและเป็นธรรมกับประชาชนโดยจะพยายามทำตัวเลขให้ลดลงมากที่สุดเอาถ้าถามตอนนี้ก็บอกประมาณสี่บาทยี่สิบสตางค์ต่อหน่วย ขณะเดียวกันครับท่านนายกรัฐมนตรีเคยบอกไปแล้วครับว่าไม่ยอมให้ค่าไฟขึ้นไปถึงตัวเลขที่ว่าเนี่ย สี่จุดหกแปด บาทเนี่ยมันแพงมากนายกบอกว่าจะเรียกประชุมเรื่องนี้ด้วยนะครับยืนยันว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานไม่นิ่งดูดายความกังวลใจของนายกรัฐมนตรีเรื่องค่าไฟพร้อมพิจารณาให้เหมาะสมเป็นธรรมและไม่เป็นภาระของประชาชนครับท่านเข้าใจดีถึงความเดือดร้อนดังนั้นขอให้ประชาชนสบายใจและก็อย่าเพิ่งกังวลใจกับเรื่องของค่าไฟครับ